ไม่ว่าชาวพิจิกจะริเริ่มทำอะไร สมมติจะทำการค้าสักอย่างหนึ่งก็จะได้คนในครอบครัวนั่นแหละ ช่วยเหลือ support สนับสนุนเป็นอย่างดีนำพาให้ประสบผลสำเร็จนำพาให้เงินทองเข้าบ้าน
ครับ แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงชาวราศีพิจิก มหาเกษตรเด็ดเรื่องอลวน
เด็ดเรื่องอลวนก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
ครับผม
อย่างที่เราบอกไปนะคะ มหาเกษตรนะคะคำว่าเกษตรก็หมายถึงว่านะคะมีคุณภาพ มีความมั่นคงนะคะ มีความสม่ำเสมอนะคะ
ครับ
แล้วในเดือนนี้ดาวที่เป็นเกษตรมีถึง3 ดวงนะ
ครับ ดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราศีเมษก็จะมีตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีเมษนะครับดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีพฤษภนะครับดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีมิถุน
เดือนนี้นะคะมีดาวเกษตรถึง3ดวงนะคะเพราะงั้นมันเลยกลายเป็นว่ามีความมั่นคงในเรื่องต่างๆถึง3เรื่องในแต่ละราศีนะคะเพราะงั้นทุกๆราศีจะมีความมั่นคงแน่นอนแต่เรื่องอะไรนั้นแยกย่อยออกไปนะคะ
ครับ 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 ครับผมกรอบในการทายในมุมของมหาเกษตรของเรานะครับตั้งแต่วันที่2มิถุนาถึงวันที่27มิถุนายนนะจริงๆก็ตีทั้งเดือนนั่นแหละแต่ว่ากรอบที่ชัดเจนจริงๆก็คืออยู่ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ชาวพิจิกนะคะอย่างที่บอกนะเดือนนี้นะข้อดีของชาวพิจิกก็คือคุณจะมีความมั่นคงหรือมีเขาเรียกว่ามีอะไรดีๆในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน
ครับ ครับ
นะคะบุตรบริวารใหม่ๆนะคะหรือเขาเรียกว่าได้คนดีได้มิตรนะคะมาทำให้กิจการการเงินของเราดีขึ้นในช่วงจังหวะนี้ค่ะ
ครับ ครับในกรณีของการเงินที่โดดเด่นขึ้นหรือแม้กระทั่งบริวารหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามิตรเก่าๆบริวารสูงวัยเก่าๆที่จะมาช่วยสนับสนุนผลักดันชาวราศีพิจิกเนี่ย
ค่ะ
หรือจริงๆแล้วเนี่ยการมาเนี่ยมันอาจจะมาในแง่ของแนวร่วม คู่ค้าก็ได้เพื่อนเก่ากลายมาเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเกณฑ์นี้อยู่ได้ทั้งเดือน สามารถมาได้ทั้งเดือน
หรือแม้แต่ คนในครอบครัวน่ะสนับสนุนเราช่วงจังหวะเนี้ยไม่ว่าชาวพิจิกจะริเริ่มทำอะไร
ก็ได้ ครับ
สมมติจะทำการค้าสักอย่างหนึ่งก็จะได้คนในครอบครัวนั่นแหละช่วยเหลือ support สนับสนุนเป็นอย่างดีนำพาให้ประสบผลสำเร็จนำพาให้เงินทองเข้าบ้านนะคะ
ครับ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรก ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ชาวลัคนาต้องเน้นนะเน้นว่าลัคนาพิจิกเนี่ยโดดเด่นมาก แต่ถ้าเป็นราศีพิจิกช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยโดดเด่นแต่เดือดร้อน ต้องเข้าใจว่าลัคนานี่เด่นแต่ราศีนี่เด่นด้วยแต่ว่าร้อนด้วยร้อนรุ่มด้วยต้องเดินทางต้องไปนู่นมานี่อยู่ตลอดเวลานะครับต้องพลิกต้องแก้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ
แล้วถ้าอย่างที่อาจารย์ศรีบอกว่าบุตรบริวารมีส่วนช่วยอันนี้ก็ต้องมีข้อระมัดระวังด้วยไหม
ถูกต้อง ระวังไหมบางครั้งอ่ะการที่เขาช่วยอ่ะช่วยจนเกินไป บางทีก็ ละเอียดละออเกินไป กระมิดกระเมี้ยนหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับตัวบุคคลเนี่ยบางทีมันก็เยอะเกินไป จนทำให้เราแบบ เสียเรื่องเสียเวลาเสียบางอย่างอารมณ์ประมาณว่าผมทำงาน แล้วมีลูกมีหลานมาช่วย
อืม
เราก็สั่งงานเข้าไปเขาก็ทำแหละแต่โอ้โห กว่าจะจับกว่าจะเลี้ยงกว่าจะทำกว่าจะพับอะไรได้แต่ละอย่างนี่มันดูละเมียดละไมไปซะหมดบางทีมันก็
อืม
อยู่ในกรอบอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์จนเราเนี่ย
อืม
มีปัญหาอึดอัดหรือว่าเสียหายได้ในท้ายที่สุดมันก็มีเกณฑ์ต้องแก้ไขตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่ข้อแรกอาจจะช้านะคะเพราะว่าอาจบอกแล้วว่าเพิ่งจะเริ่มใหม่ข้อ2เขาอาจจะต้องการผลประโยชน์นะแบบชัดเจนอันนี้ชาวพิจิกต้องดูให้ดีนะคะสมมติคนมาช่วยเหลือก็ต้อง 1แบ่งสรรปันส่วนหรือผลประโยชน์หรือตกลงกันไว้ก่อนนะคะไม่งั้นมีโอกาส
ครับ อืม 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 อืม
ผิดใจกันทีหลังได้นะคะ
กรณีถ้าขัดหรือว่าเขาต้องการผลประโยชน์แล้วมีปัญหาที่หลัง
อืม
มันจะเป็นผู้ใหญ่ ซะมากกว่าเนาะ
อืม
มันจะเป็นบริวารที่มีอายุมากกว่าหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือกันแล้วเขาต้องมาทำงานร่วมกับเราหรือว่า
อืม
อยู่ใต้เราเนี่ย
อืม
อันนี้มีโอกาสที่เขาจะกอบโกยลับหลังเราอ่ะ
อืม
อันนี้มันมีโอกาสที่จะมีปัญหาแต่ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงพอเข้ากลางเดือนมิถุนาปุ๊บเนี่ยมันเปิดแล้วนะ
อืม
เราเห็นแล้วนะแต่ก็จะขอแนะนำครับถ้าเห็นปุ๊บตัดปั๊บไม่ต้องไปมองถึงความสัมพันธ์อะไรเลยเพราะมันจะเสียระยะยาวกับคนอื่นๆต่อเนื่องไปอีก
ถูกต้อง ข้อดีที่ดีมากๆนะคะของชาวพิจิกในช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกนะนอกจากเรื่องเงินแล้วนะ
อือฮึ ครับ
ก็คือคุณมีโอกาสได้ partner หุ้นส่วนนะคะที่ดีนะ
อืม ครับ
คนโสดก็มีโอกาสเจอคู่นะคะแล้วที่สำคัญไม่ได้เจออย่างเดียวนะเขาเป็นแรงกายแรงใจช่วยกันคิดช่วยกัน
อืม ครับ อืม
support เราช่วยทำให้เราคลี่คลายปัญหานะคะช่วยแก้ปัญหาให้เราเพราะงั้นหนึ่งนะคะ
อืม
ถ้าเป็นสายคนโสดก็มีโอกาสมีคนเข้ามาถ้าเป็นสายค้าขายก็มี
อืม
partner หุ้นส่วนมีคู่ค้ามีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะในช่วงนี้ทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าโอ้โหคนเข้ามาลุมเลยแหละเนื้อหอมใช้ได้นะคะ
มันเลยเป็นเหตุของคำว่าอลวน
<laughs>
คือ
อืม
ทุกคนเนี่ย ลุมเข้ามาเนี่ยคือมาแบบไม่ได้สนรอบข้างเลยนะทุกคนดิ่งมาหาที่เรา
อืม อืม
แล้ว พอทุกคนมาถึงตัวเราปุ๊บเนี่ย ไอ้คนนั้นก็รู้จักคนนี้คนนี้ก็รู้จักคนนั้นคนนั้นเป็นเพื่อนคนนี้
อืม อืม
นี่แหละมันจะเป็นอารมณ์จับปูใส่กระด้งมันจะโอลวนนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งกฎตั้งเกณฑ์
อืม
ตั้งอะไรก็ตามที่
อ่า
save ตัวชาวราศีพิจิกที่สุด
ใช
สำคั่ญนะครับเมื่อไหร่ที่มันเกิดโอลวนหนึ่งโอลวนปุ๊บมันจะพ่วงเป็น2เป็น3โอลวน
อืม
คราวนี้มันจะโอลวนโอลหม่านเลยละทีเนี้ยอันตรายนะครับ
ใช่ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีความข้องเกี่ยวของสมมติเป็นแฟนเป็นคู่อย่างเงี้ยอ่ะคนนั้นก็เข้ามาผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาแสดงว่าบางทีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องชู้สาวนะแต่ว่าด้วยความที่คนเข้าหาเยอะก็อาจจะมีปัญหานะในเรื่องคู่ครองของเราได้เช่นเดียวกันแต่มันจะไม่เกิดช่วงต้นเดือนนะมันจะเกิดช่วง
อือฮึ อืม ครับ ใช่ มันจะใช้เกิดช่วงกลางเดือนไปแล้ว
<laughs> กลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ
ครับ ก็จะเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์หรือว่างานเนี่ย
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเมื่อก่อนนี้มันวุ่นวาย
อืม
ช่วงต้นเดือนเนี่ยมันจะนิ่ง
อืม
ช่วงที่มันนิ่งเนี่ยเราต้องรีบจัดระเบียบจัดล็อกจัดโปรแกรมทุกอย่างให้มันลงตัว
อืม
เพราะถ้าระเหยอ่ะ ผ่านกลางเดือนมันจะโอลวนอีก
อืม
แต่ถ้ามันนิ่งๆมาก่อนหน้านี้เนี่ยต้นเดือนนี่แหละมันจะวุ่นวาย
อืม
ถ้าวุ่นวายปุ๊บเนี่ยเราจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้เพื่อจัดระเบียบในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป
อืม
แต่ถ้ามันอลวนแล้วเรายืนดูเฉยๆกลางเดือนไปแล้วเนี่ยคราวนี้มันจะไม่นิ่งนะมันจะอลวนต่อเนื่องและอาจจะมากกว่าเดิมมันมีเกณฑ์ความวุ่นวายตรงนั้นเหมือนกัน
อ่า
ในเรื่องที่มันโดดเด่นมันเด่นมาก แต่เวลามันเสียมันเสียทวีคูณ
อืม
มันไม่ใช่ว่าดีร้อยแล้วเสียร้อยนะมันดีร้อยแต่ถ้าเราปล่อยให้มันเสียมันเสีย200เลย
โอเค
นะฮะ
เรื่องที่เด่นอีกอย่างหนึ่งของชาวพิจิกในช่วงนี้ก็คือหนึ่งนะคะชาวพิจิกจะขยันเป็นพิเศษนะ
โอ้
แล้วที่สำคัญนะคะเดี๋ยวเรื่องเตือนเดี๋ยวอาจารย์บอก <laughs> คุณจะขยันมากในช่วงจังหวะนี้นะ
ครับ
ข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากริเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ในการใช้แรงทำริเริ่มทำธุรกิจหรือริเริ่มทำอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ
ครับ
แต่เวลาริเริ่มก็ต้องมีปัญญาควบคู่ไปเรียนรู้นะคะไป
อืม อืม
หาความรู้เพิ่มเติมไปถามผู้รู้นู่นนี่นั่นปรึกษาคนอื่นนะเพราะบอกแล้วตัวช่วยคุณเยอะมากนะคะ
ครับ
partner หุ้นส่วน พี่น้องเพื่อนฝูงแฟนอะไรเงี้ยเพราะงั้น พยายามไปตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าขยันอย่างเดียวแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ
อืม อ่ะในมุมที่อาจารย์ศรีบอกว่า
อืม
ทำไมผมต้องเตือนในมุมของการริเริ่มการเริ่มต้น
อืม ใช่ค่ะ
ธรรมชาติชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนเก่งในเรื่องของการใช้สมองใช้ความคิดใช้การบริ่หาร
ใช
แต่ เดือนนี้ทั้งเดือนชาวราศีพิจิกเนี่ยใช้สมองไปในการแก้ปัญหาซะส่วนใหญ่การช่วยคนนู้นการแก้ตรงนั้นปรับตรงนี้จูนตรงนี้การดัดแปลงตรงนั้นพอมีอะไรที่ริเริ่มขึ้นมาไม่เคยคิดเน้นทำเน้นลุยเน้นเอากำลังเข้าแลก
อืม อืม อืม
ท้ายที่สุดแล้วหนึ่งคิดน้อยทำเยอะเกินไปไม่ balance นะครับเวลามีปัญหาก็ใช้ความคิดไม่ทันเพราะว่ามันพันเยอะกับ2ใช้ร่างกายตัวเองมากเกินไป
อืม อืม ใช่ ใช่
เยอะเกินมากเกินจนเกิน limit อย่าคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนนะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นแบทแมนนะครับเพราะว่า ต่อให้ร่างกายคุณไหวคุณฟิตคุณซ้อมคุณทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมามากแค่ไหนก่อนหน้านี้ก็ตาม
อืม
เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับโดยเฉพาะกลางเดือนไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะโหมจนกรอบได้
อืม
ชาวราศีพิจิก100คนอย่างน้อยมีถึง70คนมีโอกาสที่จะป่วยในช่วงปลายเดือนนะครับต่อให้แข็งแรงแค่ไหนก็ตามนะครับงาน
อืม
ทำให้คุณป่วยได้นะครับไม่เกี่ยวกับความเครียดมันเกี่ยวกับการใช้กำลังมากจนเกินไป
อืม ใช้กล้ามเนื้อใช้กำลังนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดใครเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานะคะเป็นสายช่างเป็นสายอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืม อันนี้เด่น
อันนี้ถือว่าดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมีงานเข้ามาเยอะเพราะนั้นอันนี้วางแผนดีๆช่วงจังหวะนี้ปังแน่นอน
ครับดีเลย แต่ก็ระวังนะไอ้คำว่างานเข้าเนี่ยบางทีมันก็เข้าได้เหมือนกันนะครับมันเป็นงานที่เข้ากับตัวคุณเองก็จริงแต่ว่าบางครั้งอาจารย์ศรีบอกว่าเข้าอ่ะลุยเลยบางทีก็ลุยเกินก็หนักอีกเหมือนกัน
<laughs> อืมอืม ส่วนมากอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วคุณไป ทำให้เขาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
หรือผลกระทบจากคนอื่นแล้วมาหาคุณอันนี้คุณต้องระมัดระวังเพราะปัญหาทุกอย่างในช่วงนี้ของคุณน่ะจะเกิดจากคนอื่นนะคะ
ครับ อืมครับ
ตัวคุณเนี่ยมีอย่างเดียวที่บอกว่าใช้กำลังเกินไปแค่นั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องอะไรเงี้ยส่วนมากผลกระทบจะไปคนอื่นเพราะงั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะงั้นก็ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าไม่เอ่ยไม่ได้นะชาวราศีพิจิกท่านใดที่เป็นสายที่เกี่ยวกับหวังชื่อเสียงนะสร้างตัวตน
ครับ อืม ครับ
สายดาราโซเชียลอยู่ในแสงและเงา
อือฮึ ครับ
มีโอกาสที่จะโด่งดังมากโดยเฉพาะในต่างประเทศนะคะออร่าเป็นพิเศษ
อืมครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าชาวราศีพิจิกจะมีชื่อเสียงขึ้นมา
ค่ะ
การเริ่มจากตัวสำรอง
อืม
การรู้จังหวะรู้โอกาสรู้จักคอยมาก่อนหน้านี้นะครับ
อืม อือฮึ
โดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการส้มหล่นการเก็บตกอะไรบางอย่างถ้ายกตัวอย่างนะครับผมเป็นพระรองผมเป็นพิจิก
อืม อืม
ผมเล่นตัวประกอบมั่งพระรองมามั่งเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ดีๆช่วงกลางเดือนไม่พระเอกป่วยพระเอกเกพระเอกทิ้งงานนู่นนี่นั่นทำให้บทนั้นมันตกมาถึงเราแล้วเราทำได้เต็มที่เพราะว่าดาวประจำตัวเราอยู่ในตำแหน่งที่แบบโดดเด่นมากแข็งแรงมากขยันมากมันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงแบบปุบปับฉับพลันนะครับ
อืม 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 ขยันมาก สตันแมนก็จะกลายมาเป็นพระเอกออกหน้าได้เลยนะคะนะ
อืม ใช่ถูกต้อง คราวนี้เรามาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนกันครับ
ค่ะตัวเลขนะคะเขาเรียกว่าขึ้นมาเลยทุ่มเทให้เต็มที่นะคะถ้าเรื่องนั้นคุณคิดดีทำดีแล้วก็หาความรู้ได้ชัดเจนแล้วนะหมายเลขก็คือ15ค่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ อืม ครับ เลขหนึ่งเป็นเลขที่เกี่ยวกับการงานของชาวราศีพิจิกนะครับ เลข5เป็นเลขที่เกี่ยวกับการเงิน
อืม
ซึ่งคู่นี้เป็นคู่มิตรด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ ไปคุยไปดิวหรือว่าติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับการงานหรือการเงินใช้เลข1กับเลข5คู่กัน
อืม
แล้วลุย
ใช่
นะครับ
อันนี้ใช้ได้หมดทุกเรื่องเลยนะคะไม่ผิดหวังนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้มีคน
อืม
support มีคนช่วยเหลือ
อืม
กิจการเงินกิจการงานนะคะขอให้ประสบผลสำเร็จค่ะ
ครับขอให้ชาวราศีพิจิกนะครับอลวนแล้วเฮงอลวนแล้วดีอลวนแล้วปังนะครับที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องอลวนแล้วครับให้ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ